เส้นทางลำพูนเชียงใหม่ที่เป็นสายซูเปอร์ แต่ถ้าท่านวิ่งสายในเรื่องของวิว ก็คือให้บุคลากรรวมกับนักศึกษาเนี่ยจะต้องมีประสบการณ์ ที่ต้องไปทำงานกับบริษัท และผมดูผมก็เชื่อมั่นว่าในการลงนามครั้งนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์ของทั้งสองฝ่าย ไม่ว่ามันจะเป็นประโยชน์ทั้งบุคลากรและนักศึกษา และที่สำคัญที่สุดก็คือเราจะร่วมกันผลิตคนที่จะเป็นกำลังสำคัญ
เรื่องของ ยานยนต์ไฟฟ้า เรื่องของพลังงานทดแทน เรื่องของ การทำแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนะครับ ที่จะไปเก็บพลังงานเรื่องของ คือโดยสรุปนะครับ ในส่วนของวันนี้นะครับ ก็จะมีรายละเอียดอยู่นะครับ ก็ คงจะ
นี้กำลังเป็นพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการผลิตเครื่องจักรชิ้นส่วนโลหะ
หล่อครับผม
ถ้าไม่มีก็
ค่ะแป๊บนึงนะคะ
ได้ครบกันหรือยัง